คำว่า famous กับคำว่า popular มันไม่เหมือนกันนะเว้ย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วง TinaAcademy นะคะ วันนี้นะคะติน่าก็จะมาบอกถึงคำว่า famous กับคำว่า popular นะคะสองคำนี้เนี่ยเหมือนกันไหมแตกต่างกันยังไงใช้ยังไงนะคะ โดยคำแรกเนี่ยคำว่า famous อ่านว่า famous นะคะ fa แล้วก็ mous เป็นสระเอ famous นะคะ แล้วคำว่า popular popular นะคะ ไม่ได้อ่านว่า popular นะ แต่อ่านว่า popular popular นะคะ popular มันจะเป็นสระเอมากกว่านะคะ popular โอเค ทีนี้ famous เนี่ย เวลาที่เราใช้คำว่า famous เนี่ย มันจะหมายถึงอะไรที่มีชื่อเสียงที่เป็นที่โด่งดังที่หลายๆ คนรู้จักนะคะ เช่น Thailand is a famous country. Thailand is a famous country ก็คือประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงนะคะ มีชื่อเสียง หรืออาจจะเน้นไปนิดนึง Thailand is a famous country for tourism. Thailand is a famous country for tourism นะคะ ก็คือประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ อันนี้เนี่ยเราก็จะใช้ famous แต่ถ้าเป็นคำว่า popular นะคะคำว่า popular เนี่ยเราจะใช้เวลาที่มีอะไรที่มีชื่อเสียงที่อยู่ในวงแคบนะคะ ก็คือไม่ใช่ทุกคนเนี่ยที่จะรู้จัก ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เวลาที่เราอยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมมันก็จะต้องมีเด็กที่ป๊อปอะเข้าใจว่ามันจะต้องมีเด็กที่ป๊อป มันจะต้องมีคนที่ป๊อป คนที่หน้าตาดี คนที่น่ารักอะไรเงี้ยนะคะ มีคนรู้จักเยอะ อันเนี้ยเราก็จะใช้คำว่า popular คือเขาก็แค่ป๊อปอยู่ในโรงเรียน แต่เขาไม่ได้ป๊อปแบบป๊อปไปทั่วประเทศ ป๊อปไปทั่วโลกอะไรเงี้ยนะคะ เขาไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เช่นสมมุติว่าในโรงเรียนมีคนชื่อ AJ นะคะ แล้ว AJ เนี่ยเป็นคนที่หน้าตาดีมากนะคะ แล้วเรามีเพื่อนต่างโรงเรียน เราก็อาจจะบอกเพื่อนว่า AJ is really popular. AJ is really popular นะคะ ก็คือ AJ เนี่ย popular มากๆนะคะ อยู่ที่โรงเรียนเนี่ย popular มากๆ แต่พอออกนอกโรงเรียนเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าโอเคที่โรงเรียนเรามีดารา เช่นโรงเรียนเรามีเน็ตไอดอลใช่ไหมเราก็อาจจะพูดประมาณว่า she is famous on the internet. She is famous on the internet นะคะ ก็คือเขาเนี่ยทำไมมีชื่อเสียงในโลกออนไลน์นะคะ ก็คือเป็นที่รู้จักในทั่วๆไปนะคะ แต่ถ้า popular เนี่ยให้จำไว้ว่ามันจะเป็นวงที่แคบกว่านิดหนึ่งนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยคำว่า popular เนี่ยมันก็ยังเอาไปใช้ในสถานการณ์อื่นๆ ในบริบทอื่นๆ เช่น popular vote ใช่ไหม popular vote เนี่ยก็คือการโหวตที่มาจากประชาชนก็คือการโหวตที่เป็นเสียงแบบเสียงเดียวเลยอะคือเป็นง่ายๆก็คือคนโหวตเยอะที่สุดก็ชนะ เอออันเนี้ยเขาก็เรียกว่า popular vote นะคะ ซึ่งเกี่ยวอะไรกับ famous เกี่ยวอะไรกับ popular ดังในวงในวงนอกอะไรงี้เกี่ยวไหมไม่เกี่ยวนะคะ เขาแค่เอามาตั้งเป็นชื่อเฉยๆ เพราะฉะนั้นนะคะสรุปเนี่ย famous คือโด่งดังแล้วก็เป็นที่โด่งดังที่รู้จักในวงกว้างนะคะ เช่นในระดับประเทศในระดับโลกหรืออะไรเงี้ยนะคะ เราจะใช้ famous แต่ถ้า popular เนี่ยมันก็จะแคบลงมานะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีเท่านี้ก็หวังว่าทุกคนจะกระจ่างเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ สามารถกดไลค์แล้วก็ subscribe ได้นะคะที่ TiNathan Channel แล้วก็สามารถไปติดตามตีน่าได้ช่องทางอื่นนะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะคะ แล้วก็มี Line ด้วยนะ ตอนนี้มี Line นะคะ Line ชื่อว่า Tina Vocab นะคะ TINAVOCAB ในไลน์นี้นะคะติน่าจะแจกคำศัพท์ให้ทุกๆวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะคะ เป็นคำศัพท์ฟรีนะคะ ถ้าใครอยากได้คำศัพท์เนาะทุกวันจันทร์พุธศุกร์สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ @tinavocab นะคะสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
Love, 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 love.